สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ ครับมื้อนี้เช้าของวันที่แปดนะครับ อ่ากะคือเก่าคือเดิมนะครับมื้อนี้สิพา เอฟ ซี ทางช่องเฮาครับ อ่ามากันแล้วครับ เอฟ ซี รอคอยกันหลายครับสายเจ้ามือนะครับ ครับงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อ่าแนวทางสายเจ้ามือครับถือว่ามาเร็ว นะครับถึกใจ เอฟ ซี ทางช่องกันนะครับ สิพา เอฟ ซี มาติดตามนะครับเสาร์ของวันที่แปดนะครับ แนวทางตัวเลขครับสายเจ้ามือนะครับงวดนี้ แอดวิไลเบิ่งแล้วครับถือว่างามถูกอกโดนใจ เอฟ ซี กันเลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับขอมาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนะครับ ที่สำคัญ เอฟ ซี ใหม่ครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ อ่าครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับสิพา เอฟ ซี ทางช่องเฮาครับมาติดตามกัน แนวทางสายเจ้ามือครับงวดประจำวันที่ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ตัวเลขแนวทาง สิถืออกโดนใจคุณพ่อคุณแม่กันบอนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับ ครับอ่าหลังจากทางแอดวิไลนะครับมือนี้มาขายอย่างนะครับอ่ามือนี้ขายอย่าง ราคายางก็ลงนะครับ เอฟ ซี ทางช่องเฮานะครับช่วงนี้ ราคายางตกนะครับ หลังจากไอ้ช่วงก่อนเกี่ยวเขานะครับทางแอดวิไลก็ได้ขาย ยี่สิบแปดบาทอยู่นะครับ ลงมาเรื่อยๆครับ เอฟ ซี มือนี้ทางแอดวิไลขาย อ่ะยี่สิบสองบาทนะครับอย่างลง อ่าครับนี่เป็นสายเจ้ามือนะครับ เอฟ ซี ครับสิเอามาฝากมาตอนกันเสาร์นี้ครับ สายเจ้ามือครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ อ่า เอฟ ซี ก็ล่อค่อยกันหลายนะครับ วิ่งเก้ากับสี่นะครับแนวทางสายเจ้ามือนี่เป็นบนล่างอยู่แล้วนะครับ อ่าเป็นบนล่างนะครับ แนวทางกลับมาเก้า เจ็ดตรงๆกัน นะครับงวดนี้นะครับสิบหกธันวาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อ่าสายเจ้ามือนะครับสีใดตัวใดมาฝากมาตอนกัน อ่ากลับมารอเบิ่งน้ำกันนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไล กับสิเขียนตัวเลขแนวทางให้เบิ่งกันสดๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางฝากตอนกัน ครับในเสาร์ของวันที่แปดครับมื้อนี้ครับเสาร์ของวันที่แปดนะครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับแนวทางตัวเลขครับอันนี้เป็นงวดที่ผ่านมาเด้อครับเอา มาให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาเบิ่งมาชมครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน ครับสายเจ้ามือ เป็นสำนักที่ เอฟ ซี รอคอยอีกสำนักหนึ่งนะครับอ่า เขาอ่าให้เบิ่ง <coughs> หลักฐานเก่าเป็นที่เรียบร้อยครับ อ่ามาเบิ่งของใหม่กันครับอ่าเดี๋ยวทางแอดวีไลสิเขียนให้เบิ่งนะครับ สายเจ้ามือ นะครับ เดี๋ยวให้แอดวีไลเขียนกันเด้อครับ สิบหกครับ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อ่ะมาเพิ่งน้ำกัน นะครับว่าตัวเลขแนวทางสีถูกอกหล่นใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันซำใดนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ ช่วงที่แอดวิไลเขียนตัวเลขแนวทางนี่ก็เขียนเป็นน้ำใดนะครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับสายเจ้ามือ ครับ บนล่างนะครับ ครับบนบวกล่างนะครับ วิ่งครับงวดนี้นะครับสายเจ้ามือ ได้ตัวใดนะครับจับตาเบิ่งเลยครับวิ่งงวดนี้ครับ วิ่งไปที่ เจ็ดกับสองครับ เจ็ดกับสองนะครับ งวดที่แล้วสายเจ้ามือคนวิ่งนะครับ เก้ากับสี่เก้ามานะครับ มาบนมาล่างครับบอกง่ายๆเลยงวดที่ผ่านมานะครับมาบนมาล่างเลย ศูนย์เก้าเจ็ดนะครับบน แล้วก็ล่างเก้าหนึ่งนะครับถือว่ามาบนมาล่างกันนะครับเอามาเบิ่งชุดประกบคู่ครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับมาเบิ่งชุดประกบคู่กัน อ่ะ วิ่งเจ็ดกับสองครับ แนวทางชุดประกบคู่ครับ คู่แรกครับห้าสอง หกสอง แปดสองครับ ตามด้วยเจ็ดสองครับ เจ็ดหก เจ็ดสี่ หกชุดนะครับแล้วก็ กัน มีตัวกันอีกคู่หนึ่งนะครับ เอฟ ซี ตัวกัน คือ ตัวกันคือ สี่สองครับ เอา เตรียมแคปหน้าจอครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ที่แคปหน้าจอว่าเป็นนะครับ เอา คือสิจดท่านนะครับเดี๋ยวแอดวิไลสิทวนตัวเลข ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับสายเจ้ามือนะครับ อ่าสำหรับสายเจ้ามือครับ ขยายตัวใหญ่ๆ ให้เบิ่งกันเลยนะครับ เดี๋ยวปรับมุมกล้องอีกนิดนึงนะครับอ่าครับ อ่าคือสิชัดเจนนะครับเนาะ อ่าครับ แคปหน้าจอครับสายเจ้ามือนะครับสิทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกันนะครับ อ่าแนวทางเป็นบนล่างครับเจ็ดกับสองครับแนวทางห้าสอง หกสอง แปดสอง เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดสี่ ตัวกันคือ สี่สอง นะครับ เอฟ ซี ตัวกันคือ สี่สอง ครับ นี่เป็นแนวทางขับสายเจ้ามือเอามาฝากมาตอนกันนะครับ ก่อนแอดวิไลสิไปทำธุระนะครับเอาแนวทางตัวเลขมาฝากมาตอนกันนะครับ เอฟ ซี กับเราค่อยกันไลฟ์นะครับสำหรับสายเจ้ามือครับงวดที่ผ่านมานะครับวิ่งเก้ากับสี่นี่ครับ วิ่งเก้ากับสี่ นะครับ แนวทางนะครับมา เก้าเจ็ด ล่างเก้าหนึ่งนะครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับเอามา เป็นหลักฐานให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ งวดนี้ตัวเลขถือว่าโดนใจกันบ่นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับ อ่า มักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาเป็นแนวทางฝากตอนกันสำหรับสายเจ้ามือ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ อาสุดท้ายนี้ครับให้ เอฟ ซี ทางช่องครับอยู่ดีมีแห้งครับโศกๆมันๆ กับแนวทางตัวเลขสายเจ้ามือ งวดประจำวันที่ครับ สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อาครับขอกราบขอบบุญขอบคุณเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทุกยอดไลค์ยอดแชร์นะครับที่คอยเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนะครับ อ่า อ่านทุกคอมเมนต์นะครับบางคอมเมนต์ก็ได้ตอบบางคอมเมนต์ก็ไม่ได้ตอบเด้อครับ อ่า สุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งครับสุขๆมันๆกันสุขุมสุขคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ